สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าว สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาทีกับดิฉันกนณัฐ พรนิพัฒน์กุลสักครู่ค่ะ ความคืบหน้าเหตุพลุระเบิดที่จังหวัดพิจิตรล่าสุดมีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งรวมเป็นหกศพ ส่วนทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะ ก็ประกาศให้หมู่บ้านดังกล่าวเป็นพื้นที่ประสบสาธารณภัย เพื่อให้หน่วยงานราชการเข้าไปช่วยเหลือค่ะ จากเหตุการณ์โรงงานพลุระเบิดในพื้นที่หมู่ที่สามตำบลหนองย่าไซอำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรเมื่อช่วงเย็นวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้นล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้ปูพรมเดินเท้าค้นหาบุคคลสูญหายในเหตุการณ์ดังกล่าวเพิ่มเติมก่อนพบศพนางจำเนียนพรหมวิเศษอายุแปดสิบสองปีซึ่งเป็นมารดาของนายประเสริฐพรหมชาติเจ้าของโรงงานพลุที่อยู่ระหว่างหลบหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่ทำให้จนถึงขณะนี้มีผู้เสียชีวิตรวมเป็นหกศพและมีผู้บาดเจ็บรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลหนึ่งคนมีบ้านเรือนประชาชนพังเสียหายจำนวน ยี่สิบห้า หลังคาเรือน ขณะเดียวกันผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรประกาศให้หมู่บ้านดังกล่าวเป็นพื้นที่ประสบสาธารณภัยเพื่อให้หน่วยงานราชการเข้าช่วยเหลือต่อไป